สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูปุ๊กมีเกมการศึกษามาให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันนะคะ ชื่อเกมว่าภาพตัดต่อค่ะ หรือว่าจิ๊กซอว์นั่นเอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมภาพตัดต่อกันเลยค่ะ ภาพตัดต่อหรือว่าจิ๊กซอว์นั้นนะคะ ก็คือการนำชิ้นส่วนย่อยของภาพค่ะเด็กๆ มาประกอบกันให้เป็นภาพที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะได้รับนะคะ ในการเล่นเกมภาพตัดต่อนั่นก็คือ จะทำให้เด็กๆมีทักษะในการสังเกตเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ และเกิดทักษะในการใช้ความคิดหาเหตุผลอีกด้วยค่ะ เกมภาพตัดต่อที่คุณครูปุ๊กจะนำมาให้เด็กๆได้ฝึกเล่นกันในวันนี้นะคะ จะเป็นภาพที่เกี่ยวกับ เทคโนโลยีและการสื่อสารค่ะ โดยให้เด็กๆสังเกตว่ามีชิ้นส่วนใดในภาพทางด้านซ้ายมือของเด็กๆที่หายไปนะคะ และนำภาพชิ้นส่วนย่อยทางด้านขวามือของเด็กๆนั้นนะคะ ไปต่อเติม ภาพทางด้านซ้ายมือให้เป็นภาพที่สมบูรณ์ค่ะ เราไปเริ่มเล่นเกมภาพตัดต่อกันเลยนะคะ เอ๊ะ ภาพนี้นะคะ มีชิ้นส่วนใดที่หายไปคะ คุณครูมีชิ้นส่วนให้เลือกทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันทางด้านขวามือนะคะ ก็คือชิ้นส่วนที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม แล้วก็ที่สี่ เด็กๆคิดดูสิคะว่าภาพทางด้านซ้ายมือของเด็กๆนั้นนะคะ ชิ้นส่วนใดหายไปคะ คำตอบที่ถูกก็คือ ชิ้นส่วนที่หนึ่งนี่เองนะคะ ถ้าเรานำมาประกอบกับภาพทางด้านซ้ายมือแล้วก็จะกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์ค่ะ และภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ชิ้นส่วนใดที่หายไปคะ ชิ้นส่วนที่หายไปก็คือ ชิ้นส่วนที่สี่นั่นเองค่ะ ไปที่ภาพต่อไปกันเลย เอ๊ะ ชิ้นส่วนไหนนะ ที่หายไปค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ภาพนี้ล่ะคะเด็กๆ ชิ้นส่วนใดที่หายไปคะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ ชิ้นส่วนใดที่หายไปนะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ มาดูภาพนี้บ้างค่ะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าชิ้นส่วนใดที่หายไปคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ มาที่ภาพนี้บ้างค่ะ ชิ้นส่วนใดหายไปนะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ชิ้นส่วนใดคะที่หายไปค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ
สนุกไหมคะ กับเกมการศึกษาที่คุณครูได้นำมาฝากเด็กๆในวันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ